สวัสดีค่ะดีไซน์ตอนนี้ดีไซน์อยู่ที่งานอะไรคะ
งานลำไยจังหวัดลำพูน
ใช่แล้วนี่นะคะ ทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านนี้เลยนะ คือแบบว่าอลังการมากนะทุกคนดีไซน์อยากดูกระเป๋านะ เพื่อที่จะเอาไปใส่ไหนขอดูหน่อยไปใส่อะไร เอาไปใส่ลาบูบูนะคะ ทุกคนนี่ดีไซน์ไปจุ่มลาบูบูมา หนูลองถามดูดิมันต้องทรงนี้แหละ เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ เท่าไหร่นะ179เอาอุ้ยอันนั้นน่ารักเนาะที่นักเกมมันชอบไหนนักเกมไปไหนละ <laughs> นักเกมไปไหนละ เนี่ย อ๋อ บูสวนนักเกมชอบ 850อุ้ยนี่ไง อันนี้อะไรลูกตัวเนี้ยตัวมีหูอะ
เพมอนวี
เหรอเวอร์อะไรครับ
เวอร์ 7
เวอร์ 6เหรอ
เบอร์ 7
เวอร์ 7น่ารัก เท่าไหร่คะอันเนี้ย800ถ้วนเฮ้ยน่ารัก
850
เอา850อ๋อนี่เวอร์ 7อันนี้อะไรลูกเนี่ย ข้างๆ เหมือนกันเหรอ เวอร์เดียวกันเหรอ อ๋อ ทำไมมันดูแตกต่าง อ๋อ น่ารักอะ เอากระเป๋าไหมล่ะ อ๋อ นู่นไง
หรือว่าจะดูให้พวก
เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ใช่อีแมวกวักแม่ไหม <laughs> ไปดูก่อน นี่ไงหมีแบร์เอ้ยหมีเนยหมีแบร์ น้องเนยหมีเนย199น้องเนยกล่องใหญ่ อันนี้ใช่แมวที่แม่ชอบไหมแมวกวักใช่ไหม ใช่แมวกวักไหมดีไซน์อันเนี้ยเหรอ อ้วนอ้วน นี่แมวกวักที่แม่ชอบอ้วนมาก ปะ เนี่ย อันนี้20 บาทเหรอ ฮะ ใช่เหรอ29นี่ไงลูก อันนี้กล่องสุ่ม29 บาท20 บาท นี่20 บาท น้องเนย20 Crybaby 20เยอะมากอาณาจักรกล่องสุ่มมาดีไซน์ซื้อกระเป๋าค่ะ เอาแต่กระเป๋าพอ <laughs> อะไรนะ
ดูให้ทั่วก่อน
อ๋อด้วยก่อน โอเค
เผื่อมันถูกกว่านี้
ไป เท่าไหร่เมื่อกี้ถามหรือยังเท่าไหร่
179
179อ่ะโอเคไปดูก่อนปะเจอแล้วดีไซน์เจออะไรคะ
ถังหูลู่
อะไรนะ
ถังหูลู่
ถังหูลู่แต่ว่ามันไม่ใช่ถังหูลู่ธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนเนาะดีไซน์เนาะนี่เลย นี่นะ มันเป็นถังหูลู่แบบที่มีนี่นี่นี่เขาเรียกว่าอะไรอะแผ่นๆเนี่ยแผ่นๆคล้ายๆกระดาษอะเคลือบอะใช่อะ ใช่แต่มันกินได้ มันมีหลายแบบ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ มี20 20 35 35เราจะแบบมีกระดาษเคลือบเนาะโอเค ถึงคิวแล้วไปเลือกเลยค่ะ เลือกเลย เอาแบบไหน โอเค อ๋อแอปเปิลนี่ต้องปอก <laughs> apple candy อ๋อ หั่นใส่แก้ว อันนี้คือแผ่นอะไรอะคะ
จะเป็นกระดาษทานได้จ้า
อ๋อ กระดาษทานได้นะคะทุกคน ว้าว ได้แล้ว ไหนขอดูใกล้ๆนี่ อ๋อ นี่มันเป็นกระดาษกินได้เคลือบไว้แบบนี้
กระดาษกินได้
ใช่ เนี่ยที่มันเคยเป็นแผ่นๆนะ อ่ะชิมแม่ชิมครึ่งลูก
มาพอชิมสตรอเบอรี่
กระดาษมันก็กรอบๆไปด้วย อ่ะ ดีไซน์ชิม ดีไซน์ได้กระดาษไหม หวานไหม หวานมาก หวานไหม หวาน อร่อยไหมอะ ตรงกระดาษอะหนูกินยังกระดาษมันอะ
ไม่มีรสชาติ
ใช่ ไม่มีรสชาติ แล้วมันก็แบบ แล้วมันไม่ได้กรอบนี่ มันก็แค่ธรรมดาเนี่ย มันไม่ได้แข็งนี่ ไป โอเค ไปต่อ พี่พาซื้ออะไรมา โอ้โหอันเบลเลอร์ ขนมโป้งเน่ง ไปต่อ ดีไซน์จะซื้อกะละแมแม่เกดนะคะทุกคน เอารสอะไรดูตอนนั้นกินรสอะไรนะที่มันอร่อยอะ กะทิสด
ไม่ใส่ถั่ว
ก็แล้วแต่หนูจะใส่หรือไม่ใส่ 3 อัน 100ไงเอาละ35ร้านอันเดียว เพราะว่าแม่ไม่ชอบมันหวาน โอ้ซื้ออะไรแล้วคะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกเจ้าดัง นี่ King Octopus อ่ะ เข้าไปเลย ว้าว ได้แล้วไซส์ L 200 บาทนะคะทุกคน ไหนดูสิ ว้าว ขนมผูกรักนะคะทุกคน ขนมผูกรัก ขอชิมก่อนเป็นยังไงอะ ขนมผูกรัก
ถ้าดั้งเดิมก็จะเป็นรสปลานะคะ
อ๋อ มันจะผูกเป็นโบ ไม่รู้ลองชิมดูดิไซน์ชิมไหม กรอบๆอร่อย เอาไหมเอาลองชิมดู
รสอะไร
ลองชิมดูอร่อยเนาะ
รสอะไร อันนี้รสอะไร
สตรอเบอรี่ มีรสช็อกโกแลตด้วย มีไก่ มีกุ้ง มีปลา มีมะพร้าว สตรอเบอรี่ สับปะรด ช็อกโกแลต ฮะ
ซื้อโดนัท
โดนัทไหนปะเอาโดนัทนี้เหรอคะ เอาสิ
เขาใช้เนยทอด
เอาดิ
เราเห็นดังใน TikTok
อ๋อ โดนัทเจ้าดังใน TikTok เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นใช้เนยทอดไม่ใช้น้ำมัน นั่นโปรโมทพร้อม 1 กล่องค่ะ ค่ะ นมฮอกไกโดก็ได้ รอตังทอนด้วย ทอน70 บาท อ๋อ นี่ไง อันนี้คือเนย ไปต่อ <laughs> ขอกินเต็มไม้เต็มมือไปหมดตอนนี้ <laughs> ดูแต่ละคน อ๋อ หิวข้าว <laughs> แต่ละคนหิวข้าว อันนี้ดีไซน์ตอนนี้แวะซื้ออะไรอีกคะ อะไรนะ
กล้วยหรือเปล่า
กล้วยปิ้ง นี่ กล้วยปิ้งเจ้าดังใน TikTok อีกแล้ว ได้แล้วกล้วยปิ้งไหนดูดิ อ๋อ อันนี้เป็นแบบพร้อมทานเขาเลยใส่น้ำเชื่อมมาเลย
ไม่ได้แยก
เห็นของคนอื่นเขาแยก โอเคบายนุ่นนักเกมซื้อตับไก่ ดีไซน์หิวน้ำดีไซน์หาซื้อน้ำนะปะ
ไม่กินไม่กิน
ไหนอะดีไซน์จะกิน Slurpee ก็ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรหนูจะเอาหรือไม่เอาล่ะสีฟ้า <laughs>
มันแม่มันไกลอ่ะจะไปเดินไหนอีก
โน่น เดินไปทางนี้ ไป ดีไซน์หิวน้ำนะคะทุกคนอะเมื่อกี้จะไปซื้อ Slurpee แต่ว่าโค้กมันยังไม่แข็งไปกลับไปซื้อโค้กวุ้น อันนี้นะคะ ทุกคนดีไซน์จะมาซื้อกระเป๋าใส่ อะไรนะใส่ลาบูบูนะคะ ทุกคนนะนี่มาดูกันเขาจะเลือกแบบไหนสีอะไรนะมีสีชมพูสีใสสีม่วงสีดำ
มีสีใส
ลองสีชมพูไหม ลองสีชมพูก่อนไม่ว่ามีขอบอ่ะสวยๆเนี่ยมีขอบสวยกว่า
หรือว่าสีม่วง
ก็ลองดูลองใส่ดูลองใส่ดูเลย ชมพู เอาแล้วม่วงอ่ะ ดำอ่ะ สีอะไร รู้แล้วแต่หนูชอบอ่ะ ก็ละมุนดีนะ ก็ละมุนดูที่สีม่วงอ่ะ ม่วงก็ได้แล้วแต่อันไหนก็ได้ลูกได้หมดอ่ะดีไซน์บอกว่าจะลองสีดำนะทุกคน
ใส่เข้าไป
อันนี้หมีเนยป่ะ
ใช่
ไหนลองใส่เข้าไปสิ ไอ้บูน้องบูไอ้บูไอ้บูไอ้บูจะมีกระเป๋าแล้วโอเคมีไซส์เดียวใช่ไหมโอเคใช่แล้วไซส์นี้ใช่ไหมเท่ากันไหม โอเค โอเค
อ๋อแต่แค่ว่ามันเป็นตา
อันนี้มันมีหมวกเนาะมันเลยดูเหมือนสูง เอาสีอะไร สีดำนี่แหละนะแม่ว่าเท่ดี
เฮ้
เนาะใช่ สีดำนี่แหละถ้าสีนั้นมันจะแบบไอ้นี่ไป
เดี๋ยวเรามีสตางค์จะไปซื้อซุปมาให้ใส่
ใช่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะใส่กระเป๋าก่อนเดี๋ยวต่อไปค่อยซื้อชุด นะจ่ายเงินก่อนอันนี้นะคะทุกคนตอนนี้ดีไซน์จะมาตักปลาอีกแล้วเขาบอกว่าไม่ได้ตักนานห่างเหินไปนานเนาะมาดูกันว่าจะตักได้ไหมนะ6 ไม้50 บาท <laughs> พี่ผาก็จะตักมาแข่งกันใครจะได้เยอะกว่ากัน เอาปลาทองนะลูกเรือปลาทองที่มันเป็นสีแดงๆนั่นน่ะแดงขาวอ่ะดีไซน์จะตักแล้วมาลุ้นกัน จะได้กี่ตัว โหพี่พาได้กี่ตัว5 ตัว <laughs> กี่ไม้6 ไม้6 ไม้5 ตัวสุดยอดทุกคน ของแม่กุ้งเมื่อกี้2 ไม้ได้2 ตัวนะแล้วก็นู่นดีไซน์หมดยังเหลือกี่ไม้ ฮะ เหลือไม้นึงเหรอโอเค <laughs> ยังพยายามสุดฤทธิ์ไม้สุดท้ายขาดไปรู้แล้วยังพยายามอยู่เอา <laughs> โอเคมา ดีไซน์ได้กี่ตัวสรุป2เอามารวมกันให้หมดเลยดีไซน์2แม่2พี่พา5ป้าโทษ9 ตัว <laughs> ใส่รวมกัน
หาได้เยอะมาก
ใช่ ดีไซน์ตัวใหญ่รวมกันหมดเลย ได้แล้ วไปต่อ
ยิงปืนอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
อยู่ข้างใน
ไม่ได้เข้าไปแล้วลูกคนมันเยอะ คนเยอะมากแล้วเนี่ยไป นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าคนเยอะแล้วใช่ไหมคะดีไซน์ตอนแรกดีไซน์กะว่าจะไปเล่นยิงปืนใช่ไหมในโซนปาโป่งใช่ไหมเขาอยู่อีกโซนหนึ่งเราไม่ได้ไปเพราะว่าคนเยอะมากทุกคนเต็มซอยเลยไปแล้วก็นี่ฝนจะตกแล้วนะ เราก็เลยจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ขี้โคลนเต็มเลย